บุคลิก INFP กับจุดแข็งและจุดอ่อน จุดแข็งที่หนึ่งเป็นคนที่มองโลกในแง่ดี INFP เนี่ยสำหรับคนที่อยู่บนโลกใบนี้แล้วเป็น INFP เนี่ยย่อมมีด้านที่ดีของตัวเอง สามารถที่จะมองหาข้อดีของคนอื่นได้ และเป็นคนที่คิดบวกได้ ไม่ว่าจะสถานการณ์ใดก็ตาม ซึ่งแบบอาจจะเลวร้ายแค่ไหนก็ตามแต่ ประมาณว่าเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีเสมอ ซึ่งก็เป็นบุคลิกและเป็นจุดแข็งของ INFP อย่างหนึ่ง จุดแข็งที่สองก็คือ เป็นคนชอบความกลมเกลียว ไม่ชอบทะเลาะเบาะแว้งอ่ะ เป็นคนชอบสามัคคีไว้ก่อน เป็นคนที่แบบว่าไม่ได้สนใจในอำนาจหรือการมีสิทธิอภิสิทธิชนอะไร แต่เป็นคนที่แบบว่าพยายามทำให้ทุกคนเนี่ยมีเสียงเท่าเทียมกันให้ได้มากที่สุด โอ้ คนนี้สมควรเป็น president นะเนี่ย บุคลิกนี้ ประธานาธิบดี INFP จุดแข็งที่สามก็คือ เป็นคนที่มีความคิดที่เปิดกว้างมาก เป็นคนที่ไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์เดิมๆ เป็นคนที่แสวงหาทำสิ่งใหม่ๆตลอด และเป็นคนที่ยอมรับความคิดใหม่ๆอยู่เสมอ เป็นคนที่สมองเปิดกว้าง โอเค ท่านก็ perfect เหมือนกันนั่นเนี่ย โดย INFP เนี่ยแบบว่าจะสู้อย่างเต็มที่และสนับสนุนสิ่งที่ตัวเองคิดและสิ่งนั้นต้องถูกต้องด้วยที่ตัวเองนั้นสนับสนุน จุดแข็งที่สี่ก็คือเป็นคนที่มีความคิดความอ่านสร้างสรรค์มาก เป็นคนที่มีความคิดสูงมาก ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยสูงมาก เป็นคนที่มีลักษณะที่เป็นคนชอบเปิดใจให้กับแนวคิดใหม่ๆเสมอ ก็อย่างที่ผมบอกอะ เป็นคนที่ความคิดเปิดกว้างมาก เป็นคนที่มีความผสมผสานจากความคิดหลายแขนงมาผสมผสานจนกลายเป็นไอเดียที่แปลกใหม่ และแบบว่าเป็นคนที่นำเสนอสิ่งต่างๆใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา อาจง่ายๆอาจจะดูว่าเป็นคนที่เป็นผู้บุกเบิก หรือเป็นผู้ที่แสวงหาสิ่งใหม่ๆให้กับโลกใบนี้ หรือไอเดียใหม่ๆ good good great great ให้กับโลกใบนี้ อืม แกเป็น the best และ the most ได้เลย ที่จุดแข็งที่ห้าก็คือมี passion ที่ทุ่มเทอย่างสุดตัว สำหรับคนที่เป็น INFP เนี่ย เป็นคนที่มีอาการที่แบบเวลาทำอะไรแล้วเกิดอาการอินกับมัน แล้วก็รับรองได้ว่าถ้าเขาอินแล้วเนี่ย เขาจะแบบว่าทุ่มเททำอย่างสุดชีวิต แล้วมันก็เป็นอะไรที่ไม่ต้องมีใครไปบังคับเขานะ เขาเนี่ยมี passion ของเขาอยู่แล้ว เขาพร้อมที่จะทำสุดตัว หากเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าใช่ และเขาชอบมาก ไม่ต้องไปบังคับเขา ถึงบังคับ ถ้ามันไม่ใช่ เขาก็ไม่ทำ อืม อย่า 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 อย่าได้เจอยุ่งกับเขาใจเปล่า <laughs> มาที่จุดแข็งที่หกก็คือ เป็นคนที่ขยัน ทุ่มเททำงานหนัก ไม่ยอมแพ้ง่ายๆ ถ้าเกิดอินกับงานเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ เฮ้ย ฉันทำอยู่เว้ย ฉันอินอยู่ อย่า อย่าห้าม อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นคนที่แบบ เขาจะมองไปข้างหน้าเสมอ และคิดถึงผลงานและภาพของผลงานที่เขาจะทำและประจักษ์ว่าถ้าเขาตั้งใจแล้วเนี่ยมันจะออกมาดีแค่ไหน และเขาไม่คิดว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าวันนี้เขาทำได้ดีที่สุดแล้ว เขาจะไม่ยอมแพ้และไม่เลิกทำงานนี้ หากเขามองไม่เห็นอนาคต อันนั้นอ่ะเขาถึงจะเลิก เป็นคนที่แบบว่าลงมือทำอย่างต่อเนื่อง เพราะว่า เขาเนี่ยได้เล็งภาพและคิดกระบวนการในสมองแล้วว่า อนาคตอ่ะมันต้องเจ๋งแน่ไองานเนี่ยเขาเลยที่จะแบบว่า แบบว่ายังไงอะมุ่งมั่นขยันทำงานหนัก จนมันเห็นภาพถึงอนาคต แล้วเขาคิดว่ามันเจ๋งแน่จากความคิดของเขา และเขาได้กระบวนการความคิดนี้แล้วว่า มันสุดยอดแน่ๆว่ะ อะไรอย่างเงี้ย มาที่จุดอ่อนบ้าง จุดอ่อนที่หนึ่งก็คือ เป็นคนโลกสวยจนเกินไปแอบเป็นคนโลกสวยจนเกินไปก็คือมองทุกอย่างเป็นแง่ดีหมด ทั้งที่มันลบก็อาจจะมองเป็นดี ก็ในส่วนเนี้ยมันอาจทำให้แบบว่าไปเจออะไรที่มัน dark dark side อะไรเงี้ย มันอาจจะแบบว่าเอ๊ะมันก็ไม่ dark side ขนาดนั้นหรือเปล่า เอ๊ะมันก็มีส่วนดีอยู่นะอะไรเงี้ย มันก็เป็นอะไรที่มองแบบแบบเนี้ย เพราะมันก็อาจจะทำให้แบบมองไม่เห็นจุดที่ด่างพร้อยหรือดำมืดทำให้เราเป็น จุดที่เรียกว่ามองแล้วมันดีไปหมด แต่บางทีบางเรื่องทุกเรื่องบนโลกใบเนี้ยมันไม่ได้ดีไปหมด ซึ่งมันก็มีเรื่องที่มันไม่ดีบ้าง ดีบ้าง ซึ่งเราก็ต้องมองแบบอีกแบบหนึ่ง ซึ่ง ผมก็น่าเป็นห่วงนะเรื่องนี้ ก็ต้องมีคนที่ยืนเคียงข้างว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่เรื่องกู๊ดแล้วนะ นี่มัน bad thing เออ ก็ว่ากันไป ก็ต้องระวังตัวด้วยนะครับ จุดอ่อนที่สองก็คือใจดีเกินไป โอ้โห พ่อเทพบุตรสุดหล่อ ใจดีเกินไป โดยชาว ไอ เอ็น เอฟ พี เนี่ย เขาจะรู้สึกว่าเขาไม่อยากเห็นแก่ตัว บางทีการเป็นคนดีช่วยเหลือคนอื่นมากเกินไปเนี่ย เขาอาจจะทำให้ตัวเองเนี่ย ลืมดูแลตัวเองและลืมแคร์ความรู้สึกตัวเอง จนบางทีก็ลืมไปว่าตัวเองก็สำคัญเหมือนกันนะ เออ แล้วแบบว่าในข้อเนี้ยใจดีเกินไปเนี่ย ประกอบกับข้อข้างบนก็คือมองโลกสวยจนเกินไปเนี่ย มันอาจจะทำให้ตัวเองเนี่ย โดนเอาเปรียบได้ง่ายในหลายเรื่อง ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม อาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าเรื่องที่งานเรื่องการงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ย อาจจะโดนเอาเปรียบได้ง่ายขึ้น เพราะว่าตัวเองเนี่ยจะโดนฉกฉวยประโยชน์จากเรื่องตรงเนี้ย จากการที่ใจดีเกินไปมองโลกในแง่ดีเกินไป นี่คือข้อเสียนะครับ มันอาจจะจะทำให้เราแบบลำบากภายหลังจากการที่เราได้โดนเอาเปรียบนี่ จุดอ่อนที่สามก็คือคิดเยอะและขาดการลงมือทำจริง อ่า เขาเนี่ยเป็นคนนิสัยชอบเอาเอาไอเดียใหม่ๆ คิดไอเดียใหม่ๆ เป็นนักคิด อ่า เป็น thinker อ่ะฮะ ชอบคิดชอบอะไรสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ อ่า เป็นคนที่ชอบความตื่นเต้น ทำอะไรได้แบบ อาจจะไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ ทำทำไปแล้วก็ทิ้งซะกลางทาง อ่า แบบว่ายังไงดี ถ้าวางแผนปฏิบัติไว้เนี่ย มันจะแบบ ยังไงดีอะ จะพูดว่าไงดีวะ เป็นคนคิดเยอะคิดอะไรแล้วมันคิดแผนหลายๆซ้ำซ้อนซ้ำซ้อนอาจจะมาทำไม่ต่อเนื่องแล้วมันก็อาจจะแบบงานนั้นอาจจะล้มไป อ่าโปรเจกต์ล่มอะไรเงี้ยจุดอ่อนที่สี่ก็คือ ไม่ชอบข้อมูลมากๆเป็นคนที่ชอบมองภาพในภาพใหญ่ แล้วก็เป็นคนที่ชอบลงรายละเอียดข้อมูลคือเป็นคนที่ไม่ชอบที่จะแบบใช้สมองคิดรายละเอียดอะไรเยอะๆอืมประมาณนั้น จุดอ่อนที่ห้าก็คือเป็นคนแบกทุกอย่างไว้กับตัวเองมากเกินไปบางทีสิ่งนี้อาจจะเป็นกดดันและทำให้ตัวเองดูแย่ไปเลยเวลาทำอะไรผิดชอบโทษตัวเองมากเออเป็นคนที่รู้สึกกับตัวเองเนี่ย เวลาทำได้ไม่ดีเนี่ยมากกว่าที่จะชื่นชมอย่างภาคภูมิแต่จะโทษตัวเองให้มากแทนที่จะชื่นชมตัวเองในเมื่อยามที่ตัวเองชื่นชมพอเวลาถึงจุดที่ตัวเองทำได้ดีแล้วก็ไม่ได้ชื่นชมตัวเองอะไรมากแต่เวลาตัวเองทำพลาดเนี่ย ทับถมตัวเอง <laughs> อะไรประมาณนั้นวันที่จุดอ่อนที่หกก็คือเป็นคนที่ หลีกหนีความทะเลาะเบาะแว้งได้ดีอ่าไอ้นี่อาจจะไม่ใช่จุดอ่อนอาจจะเป็นจุดดีก็ได้หลีกหนีความเบาะแว้งใครไม่มีใครอยากจะเผชิญหน้ากับความทะเลาะเบาะแว้งถ้าตัวเองไม่ได้มีความตั้งใจอยู่ในจิตใจอยู่แล้วอ่าเป็นคนที่จะทำวิถีทุกวิถีทางเลยยังไงก็ได้เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งยอมทุกอย่างขอแค่ไม่ทะเลาะกันไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตามซึ่งบางทีเนี่ยมันก็เป็นภาระมากเลย ที่จะทำได้และมันก็สิ้นเปลืองพลังงานมากๆซะด้วยกับการพยายามผมคิดว่าในส่วนเนี่ย หนีได้ก็หนีแต่ถ้ามันหนีไม่ได้ก็ไปเผชิญหน้าถามเฮ้ยเอาไงวะอะไรเงี้ย ถามไม่ได้ไปต่อยเขาเออถามไปมันจะได้เคลียร์ไปไงจะได้ไม่เปลืองพลังงานอ่ามาที่จุดอ่อนที่เจ็ดเป็นคนที่เข้าใจยากนี่นี่มีจุดอ่อนสำหรับคนที่มองเข้ามาแต่สำหรับตัวเองเนี่ยมันก็ดีอยู่แหละในการเข้าใจใครจะเข้าใจยังไงก็ช่างแต่สำหรับตัวเองเนี่ยถ้ามัน perfect มัน perfect ชอบที่จะเก็บตัวอยู่คนเดียวแล้วก็ขบคิดอยู่กับตัวเองซะเยอะ เลยทำให้แบบว่าคนรอบข้างเนี่ยเข้าใจยากว่า คุณเนี่ยกำลังรู้สึกยังไงกำลังมีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่าจะช่วยให้ไม่รู้สึก ยังไงดังนั้นเนี่ย เมื่อมีอะไรก็เล่าให้เพื่อนๆฟังได้ในส่วนเนี้ยผมคิดว่า ข้อนี้ไม่ได้เป็นจุดเสียจุดด้อยอะไรหรอกมันสำหรับตัวเองเนี่ยถ้าเก็บไว้เนี่ยมันอาจจะเครียดแต่ถ้าเล่าเนี่ยก็เล่าได้แต่ถ้าจะเก็บแล้วสบายใจก็ไม่ใช่จุดด้อย แต่เป็นจุดที่ดีเลยถ้าคุณโอเคกับมันแล้วมันอาจจะเป็นจุดด้อยของคนที่มองเข้ามาก็คือว่าคุณเป็นอะไรทำไมไม่พูดและสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้ก็พิจารณากันเองว่า ในตัวของ INFP ตัวตนของพวกคุณนั้นน่ะ เป็นยังไงเป็นแบบนี้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป หากมันเป็นก็เป็นถ้ามันไม่เป็น ก็ไม่เป็น ทุกคนก็ฟังแล้วก็อย่าลืมนะแยกสองสมองบางทีคนอาจจะไม่ได้คิดอย่างนี้ก็ได้คนที่มองมาเขาอาจจะคิดอย่างนี้แต่คนที่คุณแบบว่า เห็นเขาเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้คิดอย่างนั้นก็ได้บางทีตัว INFP เนี่ยอาจจะไม่ได้คิดแบบนี้ก็ได้ซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้ก็จงแยกสมองและคิดว่าเราความคิดเราไม่ใช่ความคิดเขาเขาไม่ได้คิดแบบเราเสมอไปนะครับ